สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้มี power amp หน้าลายหน้า mix มาหนึ่งเครื่องนะครับ เป็น Modify นะครับ ยี่ห้อ Modify นะครับ ยี่ห้อนี้ก็ เขาเป็นแอมไทยนะครับนะแอมไทยเป็นรุ่น OT 300นะครับ OT 300นะครับ ตัวนี้สภาพไม่ค่อยสวยนะครับ ด้านหน้า คือไม่ค่อยสวยนะครับนะมีสนิมมีรอยยุบของหูตรงนี้นะครับผมนะฝาเครื่องพ่นสีมาอันนี้บอกแจ้งนะครับ ตามตรงนะครับผมนะ แต่ตัวนี้เสียงดีมากๆนะครับ เสียงใสชัดนะครับ พุ่งสำหรับใครที่ชอบเอาไปขับเสียง horn หรือทำหอกระจายข่าวทำเสียงตามสายได้ครับ ตัวนี้มีลูกลายนะครับ ให้ด้านหน้าไม่ค่อยสวย แต่ว่ารูปผมแก้ไขเปลี่ยนใหม่ให้ทุกตัวนะครับ เปลี่ยนแจ็คตรงนี้ให้ใหม่ด้วยนะครับ ตัวนี้ใช้ไมค์ได้ 2 ตัวนะครับผมนะ เล่น CD หรือ AUX ได้ 3 ช่องนะครับผมนะ เสียงใสมากเดี๋ยวจะ test เสียงให้ชมกันนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,700 บาท รวมส่งแบบโอนเงินนะครับ 2,700 บาท รวมส่งแบบโอนเงินนะครับ ตัวนี้ผมได้แก้ไขวงจรให้แล้วเสียงมันชัดขึ้นใสขึ้นนะครับ พุ่งๆแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับมาดูด้านในกันครับ ตัวนี้เป็นหม้อแปลงไฟนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อลายนะครับผมนะ ใครที่เล่น หม้อขยายหน้าลายอยู่ก็น่าจะรู้ดีนะครับ ตัวนี้มีหม้อลายนะครับสำหรับทำเสียงตามสายนะครับ TR 1 2 3 4 5 คู่นะครับ 5 คู่มีด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับผมนะ ตัวนี้กล่องสูง4ถึง5 5 นิ้วนะครับ 5 นิ้วนะครับ กล่องสูง 5 นิ้วนะครับคาปานะครับ พัดลม 1 ตัวนะครับผมนะ ตัวนี้ใช้ไฟ DC 24 โวลต์ได้นะครับ ใช้ไฟ DC 24 นะ ไม่ใช่ 12 นะครับผมนะ ตัวนี้แต่ถ้า 12 ก็ใช้ได้อยู่นะครับนะ12 ก็ใช้ได้อยู่ แต่มันอาจจะวัตต์ไม่เต็มนะครับ นะครับ ด้านในนี่คือสวยดีแต่ว่ามีฝุ่นเฉยๆนะครับ ตำหนิก็คือด้านหน้านี่ไม่ค่อยสวย แต่เสียงแจ่มเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองให้ดู เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันก่อนนะครับผมนะ 2,700 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับนะ 2,700 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะ เพราะว่าเครื่องน้ำหนักเยอะมากนะครับ ตัวนี้นะครับผม เกือบ 30 โลได้นะครับผมนะ ก็ด้านหลังสวยนะครับ ตัวนี้ก็คือต่อไฟ DC 24 นะครับ หรือท่านไหนอยากใช้ 12 ก็ใช้ได้ แต่เสียงมันอาจจะเบาหน่อยนะครับผมนะ เสียงจะเบาหน่อยนะครับ เสียงอาจจะไม่ใช่เบาหรอกกำลังมันอาจจะไม่เต็มที่แต่ ต้องใช้ 24 ตัวนี้นะสวิตช์ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟ 24 นะครับผมนะ มีรุ่นนี้ยี่ห้อนี้แหละที่ทำมาให้รุ่นอื่นคือต่อไฟเข้าไปมันจะทำงานเลยนะครับ ต่อไฟ DC นะ ถ้าลูกค้าไม่ได้ต่อไฟ DC ตรงนี้ลูกค้าก็ต้องไม่ต้องมากดอะไรให้ไปเปิดสวิตช์หน้าตามปกตินะครับผมนะ ด้านหลังเครื่องสวยนะครับผมนะนี่นะฮะ ตัวนี้ก็ 4 โอห์ม 8 โอห์มนะครับ 70 100 ก็เอาไว้ทำเสียงตามสายนะครับนะบางคนต้องเข้าใจนะเสียงตามสายกับหอกระจายข่าวไม่เหมือนกันหอกระจายข่าวก็มาต่อตรงนี้นะครับนะหรือหอกระจายข่าวต่อตรงนี้ก็ได้ แต่ว่า horn ที่ลูกค้าใช้ต้องมีลูกลายอยู่ในตัว horn ด้วยนะครับหม้อแปลงอ่ะมีหม้อแปลงเล็กๆอยู่ในตัว horn ด้วยนะครับผมนะเผื่อบางคนไม่ค่อยเข้าใจ ตัวนี้ขับ horn ได้ 8 ดอกนะครับผมนะ8ดอกเลยนะครับผมนะ8 unit นะ ก็ขับได้อยู่ที่การต่อนะครับของลูกค้าด้วยนะครับผมนะมันขับได้เยอะอยู่แล้วล่ะ แต่ส่วนมากก็ขึ้นอยู่กับวิธีการต่อนะครับผมนะสภาพก็อย่างนี้ แต่ซื้อไปใช้งานคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมนะซื้อไปใช้งานคุ้มค่าเพราะว่าเสียงมันใสชัดเจนมากเลยนะครับ ตัวนี้นะ ผมเคยใช้ตั้งแต่สมัยผมเรียนปวชนะรุ่นนี้นะ เคยยืมของพี่เขามาใช้ เสียงชัดมากเลยนะครับ ผมตามหา เพิ่งมาเจอนะครับเพิ่งมาเจอนะครับ เสียงดีน่าแน่นอนนะครับ เสียงใสนะครับ แต่คนจะไม่ค่อยชอบหน้ามันเท่าไหร่ หน้ามันจะเป็นสีขาวๆ คนก็เลยไม่ค่อยชอบนะครับ แต่เสียงอย่างนี้เลยใสชัดแน่นอนเลยนะครับผมนะ 2,700 นะครับบาทนะครับ 2,700 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับ บัญชีก็ตามนี้ครับผมเบอร์โทรก็ตามนี้ไลน์ก็เบอร์นี้แหละ นะครับนะไม่มีบัญชีลูกบัญชีเมียไม่มีบัญชีกิ๊กนะครับผมนะก็ สำหรับท่านไหนที่โอนก็โอนมาได้นะครับ ปลายทางมีอยู่นะครับ แต่บวกเพิ่ม 300 มัดจำ300 บาทนะครับสำหรับปลายทางเพราะน้ำหนักเครื่องมันเยอะนะครับผมก็จะประมาณนี้ถ้าซื้อไปใช้งานคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมนะเพราะผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับภาคขยายนี่ทรานซิสเตอร์เดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะภาคขยายไม่เคยซ่อมเลย นะครับแต่ก็จะเปลี่ยนแค่ volume ให้นะครับผมนั้นแล้วก็แจ็คตัวนี้แจ็คตัวนี้ปกติมาก็ใช้ได้นะแต่ว่าถ้านานๆหน่อยมันจะสกปรกเวลาเราเสียบมันจะไม่แน่น ตัวนี้ใช้ไมค์ดูดเสียงดีมากนะเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับลองให้ชม นะครับใช้ไมค์คือเสียงดีมากๆเลยนะ เสียงดีเสียงชัดมากเลยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาต่อสายลำโพงแล้วก็ไป test กันเลยนะครับฟังเสียงกันนะครับผมนะ test กันให้ชมกันเลยนะครับผม ใช้งานเสียงดีมากครับตัวนี้นะครับผม เสียงดีมากๆเลยนะครับปรับโทนแหลมโทนเบสแล้วก็แหลมได้นะครับผมนะเสียงชัดๆ balance กันได้ลงตัวมากเลยครับ
น้องน้ำวันตั้งตารอคงว่า วันไหว วันใจ ผู้ชายรูปหล่ออายเพื่อนอายแม่อายพ่อกว่าจะรอเออมันสายบัว น้องอายเขานา คนช้างนินทากันทั่วชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัวกลัวใจของพี่นักหนา จะขอก็รีบขออย่ารอไปถึงปีหน้า ของยืนนักขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน พี่นี่นะตีวันจันทร์ น้องนับวัน